ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากการแพร่ระบาดของเชื้อโรคซอมบี้ได้แพร่กระจายไปทั่วทั้งประเทศญี่ปุ่น จนมีผู้รอดชีวิตในตอนนี้ครับ อีกจำนวนไม่มาก ที่ต้องดิ้นรนเอาชีวิตให้รอดในแต่ละวันกันต่อไป แต่ก็ใช่ว่าพวกเขาเหล่านี้ครับ จะมีชีวิตอยู่อย่างไร้ความหวัง เมื่อดรโชโตะนายแพทย์อัจฉริยะได้รับมอบหมายคำสั่งโดยตรงจากรัฐบาล ให้เริ่มต้นวิจัยวัคซีนรักษาโรคนี้ขึ้นมา ตั้งแต่การระบาดนี้ได้เริ่มต้นขึ้น จนดูเหมือนว่าในตอนนี้ครับ วัคซีนที่ด็อกเตอร์กำลังพัฒนาอยู่นั้นใกล้จะเสร็จสมบูรณ์เข้าไปทุกที แต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่ามันเป็นเพียงแค่คำพูดของด็อกเตอร์เองนะสิครับ ที่เขาบอกว่าวัคซีนใกล้จะเสร็จแล้วคำถามคือมันใกล้จะเสร็จแล้วจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าดรโชโตะได้วางแผนการอย่างอื่นไว้กันแน่ ที่เราก็เพิ่งรู้มาได้ไม่นานครับ ว่าดรแกเนี่ยเป็นคนไม่ดีสักเท่าไหร่ เรื่องราวในครั้งนี้จะมีบทสรุปลงอย่างไร สวัสดีครับ ผมมอเบิลทุกคนกำลังจะได้ฟัง สรุปในเรื่องซีรีส์เรื่องใหม่จากทาง Netflix อย่างเรื่อง Love You at the World End ซอมบี้ญี่ปุ่นใน EP ที่ 7 กันแล้วครับ ใครที่ยังไม่ดู EP ก่อนหน้าให้กดกลับไปดูก่อนที่ลิงก์ใต้คลิปสำหรับเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ให้แอดมินคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยครับ หนังได้เปิดเรื่องขึ้นมาต่อจากในตอนที่แล้ว หลังจากที่ฮิบิกิพระเอกของเราได้วกกลับมาที่ค่ายโยโกสึกะอีกครั้ง เพื่อตามหาคุรุมิแฟนของตน จนทำให้ฮิบิกิครับได้ไปเจอเข้ากับห้องแลบห้องหนึ่งเข้าจนได้ ที่ขังซอมบี้ตัวหนึ่งอยู่ข้างใน ประเด็นในตอนนั้นเลยก็คือซอมบี้ตัวนั้นครับก็คือแม่แท้ๆของฮิบิกิเองนั่นแหละ ที่ไม่รู้ไปทำอีท่าไหนครับ ถึงมาลงเอยอยู่ในห้องขังของดรโชโตะได้แบบนี้ฮิบิกิที่เห็นแบบนั้นเนี่ยเขาถึงกับทำตัวไม่ถูกกันเลยทีเดียวครับ อยากจะเข้าไปช่วยแม่แต่ก็ทำไม่ได้ เพราะว่าแม่ได้กลายเป็นซอมบี้ไปเป็นที่เรียบร้อย แต่ถ้าถามว่าจะให้เขาฆ่าเธอเนี่ยก็ทำไม่ลงเหมือนกันครับ สิ่งที่ฮิบิกิทำได้มากสุดในตอนนี้เลยก็คือปลดปล่อยเธอออกมาจากพันธนาการที่ล่ามเธอไว้ ก่อนที่เขาเองครับก็ทำใจไม่ได้ รีบวิ่งหนีออกมาในทันที จนได้มาเจอเข้ากับพี่ล้นจากเกาะนี่เลยครับ ที่พวกคานาเอะนั้นไปตามให้มาช่วย พาพระเอกออกจากที่ค่ายนั้นอย่างปลอดภัย ในขณะที่ทางฝั่งของโชริคุง พี่ชายแท้ๆของซอมบี้เด็กหญิงมานะจังครับ ที่เธอเพิ่งตายไปเนี่ยก็เกิดความแค้นพวกผู้ก่อการร้ายพวกนั้นเป็นอย่างมาก เขาจึงถือมีดออกไปครับกะว่าจะจัดการให้รู้แล้วรู้รอดกันไปเลยทว่าในตอนนั้นเนี่ยคุรุมิก็พยายามจะเข้าไปเตือนเขาครับว่ามันอันตรายมากๆ จนในที่สุดแล้วนั้น โชริคุงก็ได้เจอเข้าจริงๆ กับคานาเอะแล้วก็มินจังครับ ที่กำลังทำการหลบหนีกันอยู่ โชริคุงเห็นแบบนั้นไม่รอช้าสิครับ พุ่งตัวเอามีดเข้าไปแทงในทันที แต่เนื่องจาก skill เทควันโดของมินจังเนี่ยโหดแต่เดิมอยู่แล้วครับ แค่เด็กหนุ่มธรรมดาคนนี้เนี่ยทำอะไรมินจังไม่ได้หรอกครับ จนคุรุมิได้ใช้โอกาสที่มินจังได้เผลอเท่านั้นแหละ ในการเสียบมีดอีกเล่มครับเข้าไปที่ขาของมินจังเข้าอย่างจัง เพื่อจะเข้าไปช่วยโชริคุงครับ จนคานาเอะต้องเข้ามาประคองมินจัง ให้หนีไปที่ท่าเรือให้ได้เร็วที่สุด และเพื่อนๆยังคงไม่ลืมกันใช่ไหมครับ ว่าซอมบี้ในเรื่องนี้เนี่ยมันไวต่อกลิ่นเลือดแบบมากๆซอมบี้แม่ของฮิบิกิครับที่เพิ่งถูกปล่อยตัวออกมาเนี่ยได้กลิ่นเลือดของมินจังครับก็เลยพุ่งตัวเข้ามาจะกินมินจังในทันที ในจังหวะที่เขากำลังเดินออกจากค่ายไปครับคานาเอะกับมินจังพยายามจะต่อสู้สุดชีวิตจนในที่สุดแล้วก็ฆ่าซอมบี้แม่พระเอกได้ แต่ก็แลกกับการที่ว่ามินจังครับก็โดนกัดเข้าไปที่ข้อมือของเขาเข้าอย่างจัง ก่อนที่ฮิบิกิเองจะได้สติกลับมาอีกครั้งเนี่ยเขาก็ถูกพาตัวมาอยู่บนเกาะเป็นที่เรียบร้อย ที่พี่โลนนั้นเพิ่งช่วยออกมาได้ครับ เขาจึงได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับฮิบิกิได้ฟังตั้งแต่ต้น ว่าเมื่อก่อนนะพี่โลนแกเคยทำงานให้กับดรโชโตะจริงๆ ในการวิจัยเรื่องพันธุกรรมบำบัด และในตอนนั้นเนี่ยแม่ของนายฮิบิกิก็เป็นหนึ่งในหนูทดลองของพวกเราด้วย ที่เป็นการทดลองในมนุษย์ที่ผิดกฎหมายนำทีมโดยดรโชโตะเองนั่นแหละ ที่ได้ทำการฉีดเวกเตอร์ไวรัสครับเข้าไปที่ร่างกายของแม่นาย จนมาได้เปลี่ยนให้เธอกลายเป็นซอมบี้ตัวแรกของโลกได้สำเร็จ ก่อนที่หลังจากนั้นไม่นานครับ ตัวพี่โลนเองก็รับไม่ได้ เลยทิ้งดรโชโตะกลับมาบวชเพื่อใช้กรรม ส่วนถ้าพูดถึงการแพร่ระบาดในครั้งนี้เนี่ย อันนี้พี่ล้นก็ตอบไม่ได้จริงครับ ว่าไวรัสเนี่ยมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือว่ามีคนจงใจปล่อยมันให้แพร่กระจายกันแน่ และเมื่อฮิบิกิได้ยินแบบนั้นเท่านั้นแหละครับ ก็เลยอยากจะเข้าไปต่อยพี่ล้นให้รู้แล้วรู้รอดกันเลย ที่เป็นสาเหตุครับที่ทำให้แม่ของเขานั้นต้องพบกับความตาย แต่พระเอกก็ทำไม่ลงจริงๆครับ ก็ตอนนี้พี่ล้นแกกลับตัวกลับใจแล้ว ในขณะที่มินจังในตอนนี้ครับได้ถูกแยกตัวเอาไว้ก่อน เพราะหลังจากที่เขาถูกกัดที่ข้อมือมาแล้วเนี่ยไม่มีใครที่สามารถบอกได้หรอกครับว่าเขาจะเปลี่ยนร่างกลายเป็นซอมบี้ตอนไหน และที่สำคัญเลยก็คือ เขายังไม่บอกใครในกลุ่มอีกด้วย มีแค่คานาเอะคนเดียวครับที่รู้เรื่องนี้ มินจังก็เลยบอกกับเธอว่า ขอเขาครับเอาเรื่องนี้ไปบอกกับฮิบิกิด้วยตัวเองละกัน โดยในเย็นวันนั้นครับมินจังได้ขอเข้ามาคุยกับพระเอกเป็นการส่วนตัว เพื่อดึงสติเขาครับให้กลับมาได้อีกครั้ง ก่อนที่เขาจะสารภาพความจริงทั้งหมดให้กับฮิบิกิได้ฟังว่า ฉันน่ะโดนซอมบี้แม่ของนายกัดฮิบิกิ และฉันนี่แหละที่เป็นคนฆ่าเธอเองกับมือ ยกโทษให้ฉันด้วยละกันนะฮิบิกิคุง ก่อนที่มินจังครับจะสลบไปต่อหน้าต่อตาของเขาไม่ทราบชะตากรรม และในตอนนี้นี่แหละครับ คนในกลุ่มทั้งหมดของพระเอกก็เลยรู้หมดเลยว่า เกิดอะไรขึ้นกับมินจังกันแน่ โคโมโตะซังครับเลยเข้ามาตำหนิด่าพระเอกแบบยับๆว่าความผิดทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเพราะฮิบิกิเองนั่นแหละ ที่พยายามดื้อด้านไปตามหาคุรุมิ ที่สุดท้ายแล้วเนี่ยแม้แต่หน้าตาของเธอครับ ยังไม่ได้เห็นแบบชัดๆเลย แถมในตอนนี้เนี่ยยังจะต้องเสียมินจังไปอีก และก่อนที่ทุกอย่างมันจะแย่ลงไปมากกว่านี้ครับซึโบอิคุงได้เข้ามาแจ้งข่าวกับกลุ่มของฮิบิกิได้ฟังว่า พวกเขาครับได้ถูกหญิงคนหนึ่งสะกดรอยตามมา และดูเหมือนว่าคนคนนั้นเนี่ยจะไม่ใช่ใครที่ไหนครับ คุณหมอหญิงสุดโหดอย่างจีอัน พี่สาวแท้ๆของมินจังนั่นเองครับ ที่เธอมาในครั้งนี้เนี่ยเพื่อมาขอเจรจากับกลุ่มของพระเอก เรื่องทำการแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างครับ โดยเธอได้บอกว่าถ้าพระเอกอยากจะได้วัคซีนกลับไปรักษามินจัง เธอขอเสนอให้เขาครับยอมมอบตัวให้กับทางค่ายโยโกซึกะสิมาตัวคนเดียวไม่เกี่ยวกับใคร แล้วนายจะได้วัคซีนที่ว่านั้นกลับไป พร้อมทั้งทหารในค่ายครับจะยกเลิกการหมายหัวทุกคนในเกาะนี้ทั้งหมดถ้านายตกลงแล้วแล้วก็ไปเจอกันที่ค่ายนะฮิบิกิซึ่งเมื่อพระเอกได้ยินข้อเสนอนี้เท่านั้นแหละครับเขาก็ตัดสินใจได้อย่างไม่ยากเลยว่าต่อให้มีโอกาสเพียงแค่นิดเดียวครับที่จะได้วัคซีนกลับมาช่วยมินจังเขาก็ยอมทำทุกอย่างครับเพื่อให้มินจังรอดชีวิตต่อไปให้ได้เพราะการที่เขาถูกกัดเนี่ยมันเป็นความผิดของพระเอกแบบเต็มๆครับฮิบิกิคิดแบบนั้นในตอนนั้นครับฮิบิกิทำได้เพียงแค่บอกให้มินจังอดทนไว้ให้นานที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้และพระเอกสัญญาครับว่ายังไงก็จะกลับมาให้ได้ก่อนที่ภาพครับจะตัดกลับมาที่ทางฝั่งของโทโดโรกิกันต่อหลังจากที่เขาครับถูกดร.โชโตะทรมานไปอย่างหนักและไม่นานหลังจากนั้นเนี่ยด็อกเตอร์ก็เหมือนจะคิดแผนอะไรออกได้ครับเพราะว่าไอ้หมอนี่ดูเหมือนว่ามันจะรักคุรุมิอยู่ไม่น้อยถึงได้พยายามจะพาเธอหนีไปแทบตลอดเวลาด็อกเตอร์จะมาเสนอเงื่อนไขข้อหนึ่งครับให้กับโทโดได้ฟังว่าจะยอมปล่อยให้เขากลายเป็นอิสระแต่ก็แลกกับการที่ต้องมาทำงานอย่างหนึ่งให้กับด็อกเตอร์และงานนั้นก็ง่ายครับทำให้มั่นใจว่าคุรุมิเนี่ยเชื่อว่าฮิบิกิได้ตายไปแล้วจริงๆและโทโดจะต้องทำทุกวิถีทางครับอย่าให้คุรุมิได้เจอกับฮิบิกิอีกตลอดไปซึ่งเรื่องแบบนี้เนี่ยก็เป็นงานถนัดของโทโดอยู่แล้วครับเขาเลยตกลงรับงานนี้กับดร.โชโตะไปทำด้วยความเต็มใจซะด้วยด้วยการตามเกาะติดครับคุรุมิแทบตลอดเวลาซึ่งหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยฮิบิกิก็ได้มาถึงที่ค่ายโยโกสึกะเป็นที่เรียบร้อยครับตัวเปล่าตัวคนเดียวตามที่ตกลงกับหมอจีอันเอาไว้ซึ่งก็ตามระเบียบเธอได้ขอพาตัวเขาครับมาพูดคุยเป็นการส่วนตัวในค่ายเพื่อพูดถึงข้อเสนอที่ได้บอกกับฮิบิกิไปซึ่งมันก็เลยทำให้พระเอกครับแปลกใจอยู่ไม่น้อยสรุปแล้วครับเรื่องนี้เนี่ยดร.โชโตะแกรู้เรื่องด้วยหรือเปล่าหมอจีอันก็เลยตอบกลับไปครับว่าไม่งานนี้มันเกี่ยวข้องกับความเป็นความตายของมินจังเพียงอย่างเดียวที่ตัวของหมอเองต้องการให้น้องชายเธอหายดีครับโดยแผนของหมอเลยก็คือจะพาพระเอกไปที่ตู้เก็บความเย็นขนาดใหญ่ที่ดร.โชโตะเก็บวัคซีนไว้ในนั้นและทำการเปิดมันครับด้วยการสแกนลายนิ้วมือของคนที่ดร.โชโตะไว้ใจมากที่สุดซึ่งคนคนนั้นก็ต้องเป็นฉันนี่แหละแล้วหลังจากนั้นครับนายก็ต้องเอาวัคซีนไปแล้วยิงฉันที่ขาทำท่าทีเหมือนปล้นไปอะไรแบบนั้นน่ะแล้วรีบกลับไปช่วยมินจังซะซึ่งพระเอกได้ยินแบบนั้นก็โล่งใจครับเพราะอย่างน้อยๆเลยก็คือพี่สาวของเธอครับก็พยายามจะทำทุกอย่างเพื่อช่วยเขาอยู่และแผนในครั้งนี้มันก็เริ่มต้นขึ้นเปิดด้วยการยิงเข้าไปที่ขาของหมอจีอันครับซึ่งถ้าถามว่าฮิบิกินั้นอยากจะทำผู้หญิงไหมคำตอบเลยก็คือไม่ครับเขาไม่กล้ายิงหมอจีอันก็เลยตัดสินใจครับยิงขาตัวเองเลยละกันก่อนที่เธอครับจะเข้ามาเปิดตู้แช่วัคซีนด้วยลายนิ้วมือแต่ปัญหาในตอนนั้นก็เกิดขึ้นเข้าจนได้เมื่อนิ้วมือของเธอครับไม่สามารถปลดล็อกตู้เซฟเก็บวัคซีนได้นะสิครับก็เลยต้องหันมาใช้แผน2กันโดยการที่ฮิบิกิครับทำลายแหล่งพลังงานสำรองของตู้แช่เพื่อที่ว่าดร.โชโตะเนี่ยจะเข้ามาที่ห้องห้องนี้ครับเพื่อมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่และจะได้บังคับเขาให้เปิดตู้แช่นี้ให้กับพระเอกซึ่งทุกอย่างครับก็เป็นไปตามที่ฮิบิกิได้คาดการเอาไว้ดร.โชโตะได้มาถึงห้องนี้ครับด้วยท่าทีที่ตกใจเป็นอย่างมากดร.โชโตะได้แสดงให้กับพวกเราได้เห็นเลยครับว่าเขารักตู้แช่นี้มากขนาดไหน ที่เขาจะไม่ยอมอย่างเด็ดขาดให้อุณหภูมิข้างในเกิดการเปลี่ยนแปลงและไม่เสถียรขึ้นมาและเมื่อด็อกเตอร์ได้เปิดตู้แช่ดูข้างในเท่านั้นแหละครับในตอนนั้นฮิบิกิก็เปิดเผยตัวตนออกมาทำท่าทางครับเหมือนจับหมอจีอันเป็นตัวประกันอะไรแบบนั้นก่อนที่เขาจะมาเช็คในตู้ครับปรากฏว่าในตอนนั้นเนี่ยมันกลับไม่มีวัคซีนอยู่ในนั้นแม้แต่หลอดเดียวข้างในครับเป็นเหมือนสิ่งของอะไรถูกแช่ไว้ต่างหากที่ตัวฮิบิกิเองครับก็ระบุไม่ได้ว่ามันคืออะไรกันแน่แต่ที่แน่เลยก็คือมันไม่ใช่วัคซีนครับทีนี้พระเอกก็ทำตัวไม่ถูกเลยสิครับและวัคซีนจริงๆเนี่ยอยู่ที่ไหนกันแน่ละเนี่ยหมอจีอันที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจอยู่เหมือนกันครับก็เลยแอบกระซิบบอกกับพระเอกว่าเธอเพิ่งรู้เหมือนกันครับว่าข้างในนั้นไม่มีวัคซีนอยู่ถ้าจะมีสิ่งที่ใกล้เคียงกับวัคซีนมากที่สุดในตอนนี้เนี่ยก็คงจะเป็นหลอดที่แช่อยู่ในตู้ตรงนั้นนั่นแหละครับนายรีบไปเอามันแล้วหนีไปซะเดี๋ยวทางนี้เนี่ยฉันจัดการเองฮิบิกิก็รับทราบตามนั้นครับจัดการคว้าหลอดวัคซีนกลับไปทั้งหมดในขณะที่ทางดร.โชโตะเนี่ยก็วิ่งวุ่นครับกับการที่ทำให้เครื่องแช่เย็นกลับมาทำงานอีกครั้งโดยไม่สนใจอะไรที่เกิดขึ้นภายนอกเลยก็ว่าได้ซึ่งในจังหวะที่ฮิบิกิครับกำลังจะออกจากค่ายได้สำเร็จเนี่ยก็มีทหารนายหนึ่งสังเกตเห็นเขาเข้าจนได้แล้วเปิดฉากยิงใส่ฮิบิกิในทันทีจนตัวของพระเอกเองครับก็ถูกยิงเข้าที่กลางหน้าท้องล้มลงไปนอนกองกับพื้นแทบจะทันทีครับพร้อมกับวัคซีนที่แตกเกือบหมดเหลือเพียงแค่หลอดเดียวโชคดีที่ว่าทหารในนั้นเนี่ยถูกหัวหน้าทหารคนหนึ่งครับได้เข้ามาห้ามเอาไว้ก่อนเพราะยังไม่แน่ใจว่าเขาเป็นใครกันแน่อาจจะเป็นผู้ลี้ภัยในค่ายก็ได้นะแน่นอนว่าบาดแผลที่ถูกยิงเข้าไปที่หน้าท้องของฮิบิกิในตอนนี้เนี่ยแผลค่อนข้างสาหัสอยู่พอสมควรครับซึ่งระหว่างทางเดินทางกลับเกาะเนี่ยกลิ่นเลือดครับมันก็เลยดึงซอมบี้ที่อยู่รอบๆให้มาตามพระเอกเป็นจำนวนมากสิ่งที่ฮิบิกิต้องทำในตอนนี้เลยก็คือต้องมีชีวิตอยู่ต่อให้ได้ครับและเดินต่อไปให้ไหวและอย่าเพิ่งตายจนกว่าจะไปถึงตัวมินจังก่อนที่ภาคเหตุการณ์ครับจะตัดกลับมาที่ทางฝั่งของเกาะกันต่อหลังจากที่ฮิบิกิครับออกจากเกาะไปได้สักพักใหญ่ๆแล้วเนี่ยไม่มีทีท่าเลยครับว่าเขาจะกลับมาที่นี่ได้ทันเวลาที่ในตอนนี้เนี่ยก็ใกล้จะเย็นเข้าไปทุกทีครับอาการซอมบี้ของมินจังก็เริ่มแสดงออกมาให้เห็นแล้วเขากรีดร้องทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดพยายามจะยื้อสังขารตัวเองครับให้ได้นานที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้แต่สุดท้ายนั้นก็เหมือนมินจังจะทนไม่ไหวครับเขาหมดสติไปต่อหน้าต่อตาทุกคนโคโมโตะที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็เตรียมหยิบขวานอันนึงขึ้นมาครับเพื่อปิดงานในครั้งนี้ทว่าในตอนนั้นครับฮิบิกิก็กลับมาถึงแบบพอดีพร้อมกับวัคซีนขวดสุดท้ายในสภาพร่างกายที่เกือบตายพี่โลนที่เห็นแบบนั้นก็เลยเข้ามาช่วยในการฉีดวัคซีนให้กับมินจังในทันทีครับปรากฏว่าหลังฉีดไปแล้วเนี่ยอาการของมินจังดีขึ้นมาอย่างทันตาเห็นทุกคนในกลุ่มครับก็ดีใจกันใหญ่แต่พอพี่โลนได้ประเมินจากสายตาของมินจังแล้วปรากฏว่าเชื้อโรคซอมบี้ครับมันยังไม่ถูกทำลายและมันกำลังเปลี่ยนให้ร่างกายของมินจังกลายเป็นซอมบี้อยู่ดีแต่แค่ช้าลงหน่อยไม่กี่ชั่วโมงซึ่งเหตุผลก็น่าจะเป็นเพราะว่าวัคซีนนี้ครับน่าจะยังพัฒนาไม่เสร็จสมบูรณ์มินจังจึงได้ถือโอกาสนี้ในการสั่งเสียกับทุกคนเป็นครั้งสุดท้ายว่าการเดินทางที่ผ่านมากับพวกเขานั้นเป็นอะไรที่มีความสุขมากๆที่สุดในชีวิตมันเหมือนกับครอบครัวมากที่สุดที่เขาจะมีได้แล้วมินจังก็เลยขอให้ทุกคนครับได้โปรดมีชีวิตอยู่ต่อไป และอย่าต้องมาตายแบบเขาอีก เพราะฉะนั้นแล้วครับ ลาก่อนทุกคน แล้วมินจังครับก็กลายเป็นซอมบี้ต่อหน้าต่อตาทุกคนไปเป็นที่เรียบร้อย และคนที่รับหน้าที่ในการหยุดลมหายใจของซอมบี้มินจังก็คือฮิบิกิพระเอกของเราเองนั่นแหละครับ แน่นอนว่าพระเอกนั้นโทษตัวเองอย่างหนักที่เป็นสาเหตุที่ทำให้มินจังต้องตายในครั้งนี้ แต่คานาเอะก็ได้บอกความจริงให้กับทุกคนได้ฟังบางอย่างครับ ว่าจริงๆแล้วนั้นมินจังจะไม่เป็นอะไรเลยเว้ย ถ้าผู้หญิงคนนั้นไม่เข้ามาแทงเขาที่ขาจนทำให้เขาต้องเดินช้าลงครับ และมีเลือดออกจำนวนมากตอนที่อยู่ในค่าย จนซอมบี้ตัวหนึ่งได้เข้ามากัดเขา และถ้าถามว่าใครต้องรับผิดชอบความตายของมินจังแล้วก็ต้องเป็นเธอคนนั้นนั่นแหละ ที่คานาเอะกับคนในกลุ่มครับ ยังไม่รู้หรอกว่าเธอคนนั้นคือใคร และถ้าคนในกลุ่มได้รู้ว่าเธอคนนั้นคือคุรุมิ แฟนของฮิบิกินางเอกของเราล่ะ ฮิบิกิจะตัดสินใจจบเรื่องนี้อย่างไรครับ อันนี้เราจะต้องไปติดตามชมกันต่อแล้วแหละ ในซอมบี้ญี่ปุ่น EP ต่อไป เพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดครับก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ ทีนี้มาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้าง หลังจากเรื่องราวใน EP นี้ได้จบไปครับ มีประเด็นที่น่าสนใจที่สุดในตอนนี้เลยก็คือ เรื่องของวัคซีนครับที่อยู่ในตู้แช่เย็น ที่ดรโชโตะแกก็โมนักโมหนาครับ ให้แต่ละฝ่ายได้ฟังว่าวัคซีนที่เขาพัฒนาเนี่ยใกล้จะเสร็จเข้าไปทุกที ที่ได้ถูกเก็บในตู้เย็นตู้นั้นครับทว่าตอนที่ฮิบิกิได้ไปเห็นเนี่ยตอนที่มันถูกเปิดออกมา มันกลับไม่มีวัคซีนอยู่ในนั้นแม้แต่ขวดเดียวครับทั้งที่ตู้เย็นมันใหญ่ขนาดเอาคนเข้าไปยัดข้างในได้เลย เรื่องนี้ครับแม้แต่หมอหญิงจีอันเองครับที่ทำงานร่วมกับดรโชโตะมาเป็นปีๆก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ว่าดรปิดบังความลับของตัวเองมาโดยตลอดคำถามในตอนนี้เลยก็คือ ถ้าในตู้แช่เย็นไม่ใช่วัคซีนแล้ว สิ่งที่แช่อยู่มันคืออะไรกันแน่ทำไมดรโชโตะครับถึงห่วงนักห่วงหนา และดูแลมันอย่างทนุถนอมมากขนาดนั้น ไม่แน่นะครับว่าข้างในนั้นเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่สำคัญกับชีวิตของเขาก็เป็นได้ และถ้าจะมีอะไรที่สำคัญที่สุดในชีวิตของใครคนหนึ่งก็คงไม่พ้นคนที่รักใช่ไหมล่ะครับ เป็นไปได้ไหมครับว่าสิ่งที่อยู่ข้างในตู้แช่นั้น มันอาจจะไม่ใช่วัคซีน แต่กลับเป็นคนคนหนึ่งครับที่ถูกแช่ไว้อยู่ เพราะขนาดตู้มันก็บ่งบอกแล้วครับว่าเป็นไปได้สูงครับว่าสามารถยัดคนไปได้ข้างใน ประเด็นในตอนนี้คือถ้าเป็นคนจริง ๆ แล้วก็ใครกันล่ะที่อยู่ข้างในนั้นทำไมด็อกเตอร์ต้องเอาไปแช่เย็นขนาดนั้นด้วย แผนการของเขาวางไว้คืออะไรกันแน่ อันนี้ครับเราจะต้องไปหาคำตอบกันต่อ ในซอมบี้ญี่ปุ่น EP ต่อไป ที่ใครรอฟังสรุปในเรื่องตอนต่อไปจากทางช่องของเราเนี่ยอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องของพวกเราไว้ด้วยนะครับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คลิปนี้มียอดไลค์ครบ 2,000 ไลค์แล้วก็คลิปต่อไปจะมาลงให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันอย่างแน่นอน ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว กระผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ